เฮ้ยทุกคน ได้อัดไว้เปล่า มีเพลงกฤษดาด้วย ส่งส่งมาให้ดูด้วยเด้อหรือว่าลงให้ก็ได้ ดีใจว่ะ เพราะเห็นเวลาแบบพี่เขาไปออกทีวีอะไรเงี้ย เขาจะต้องแบบ ด้นเพลงสด อะไรเงี้ยครับ ตลอด แล้วเขาด้นไวมากเลย อ๋อพี่เดียทำงานแล้วเรียบร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไซตานะคืออะไรครับ เบิ้ลศูนย์หลายเดอร์คืออะไรครับ ถูกใจอ่ะ อ๋อ โมโห ไซตามะ โมโหมาก อ๋อ ศูนย์คือโมโห โอเค ผมก็ฟังไม่ทันเขาไงเขาพูดเร็วด้วย แต่เดี๋ยวแกเดี๋ยวลงไลฟ์ไปนั่งดูว่าเขา ที่เขาร้องให้อ่ะ ไซนะคือชื่อของเกาหลี อ๋อ บักโล้นทำผิด <coughs> เป็นไง ชนะด้วย ชนะด้วย สุดปะ ใช่พี่เบิ้ลตัวจริงหล่อมาก หล่อแบบ มาดแมนอะ แต่งตัวมาดแมน ฟังฟัง ภาษาอีสานต้องมาแล้ว ช่องเบิ้ลหกพันกว่าคน อ๋อ หล่อแบบมาดแมนไง หล่อด้วย ดื้อด้วยคุณกฤษดานะทุกคนขอบคุณนะครับ โอ้โหทุกคนแบบเมื่อกี้นี้คือ น่ารักมาก ทุกคนตอนนี้อย่าเพิ่งออกจากห้องนะ เพราะว่าผมโดน โดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โดนกีดกันอีกแหละ ไลฟ์ได้ครึ่งชั่วโมงโดนกีดกันอีกแล้ว ใช่ พี่เบิ้ลน่ารักมากเลยครับ อะไรอะ
เห็นลุงชวนไม่เป็นอ่ะ
อะไรหรือ เคยเจอพี่เบิ้ลที่เมืองทองหล่อมาก ใช่ผมก็เคยเจอที่เขามา live stream ให้ผมนั่นแหละ หล่อมาก เอ่อ โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
แต่งตัวอะไรครับ
ก็ปู่สิริกับอะไรนะหมออะไรนะที่
หมอหมอชาหมอชามาคุยสนทนามาคุยกันเรื่อง
โนหมอชาหมออะไรพลอย
ไม่สอนทำสอนทำครัวมีหวัดดีน้องนุ
แล้ว ทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อพอดีขายขวบหมี่พี่นุ
<laughs> เนี่ย
ขายหมดยังอ่ะ
ไม่เชื่อลบหลู่นะบุคคลเราอ่ะไม่รู้เลยนะ
ขายหมดยัง
ยังเลยอาจารย์ช่วยเหมาดู
เพิ่งเริ่มคุณนุ
เหลือกี่อัน
บอกพี่น้องเลยพี่นุบอกพี่น้องเลย
เหลือกี่ห่อ
เหลือโอ้ยเยอะอาจารย์
ผมเหมาเลยหนึ่งห่อ
เหมาหนึ่งห่อเนี่ยนะบอกตรงเลยบางคนคิดว่าหนึ่งห่อก็พออิ่มนะพี่น้องบางคนบอกว่าซื้อไปทำไมตั้งเยอะตั้งแยะเอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือไง
อ่ะ
เอามันมีหลายอย่างต้องทำทำบุญก็ได้ทำทานก็ได้คุณไม่เคยคิดกันเลยหรือไงเออชีวิตคุณจะยุ่งเหยิงเหมือนหัวหมี่ไม่ได้คุณต้องสะสางมั่งคนเราใช่ไหมพี่น้อง
อะไรคืออะไรคือคั่วมีอะไรคือคั่วมี
อยู่ไหนอาจารย์ อาจารย์อยู่ไหน
ผัดหมี่
อ๋อนี่
ผัดหมี่น้องนุ
มันเป็นหมี่โคราชพี่นุ
เขาบอกให้มา พีเคแล้วเขาบอกเขาบอกให้มา พี เค ตะป้อถ้าตะป้อแพ้ตะป้อต้องผัดหมี่โชว์
ได้เลย
อ่าพี่น้องมาให้เราใจถ้าตะป้อแพ้ อ่าแพ้แล้วล่ะ
นี่ไง
เริ่มก็แพ้
เสร็จแล้วเหรอตะป้อ
ผัดโชว์เลย
วันนี้ไม่มีงานเหรอครับ
มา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 เดี๋ยวพีเคกับพี่นุอ้าวหมอว่าไงหมอ
หมอว่าการครั้งนี้ถ้าเกิดชนะนะหมอก็ว่ากินผัดหมี่ก็ดีเหมือนกันเพราะบางคนหิวก็หิวก็บาปอิ่มก็บาปมาพี่น้องมาพีเคกันพี่น้องนะบางคนหลายคนบอกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน ไม่เหนื่อยหรอกพี่น้องพูดอะไรไม่อยากกิน <laughs> อะไรเนี่ยหิวอีกแล้วเหรอหิวก็ไปกินหิว
อ่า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 อย่าให้ตะป้อแพ้พี่นุเด้อนี่ อย่าให้ตะป้อแพ้พี่นุ พี่นุก็จักอะไรตะป้อ
ตะป้อ
กำลังโชว์ขวบหมี่อยู่นะเนี่ย
ตะป้อได้ซื้อชุดชุดใหม่มั้งยัง
ซื้อแล้วตะป้อรอส่งมาจากเวียดนามอยู่
ชุดของเหงียนเหรอ
โอ้โห ส่งชุดอะไรมาเนี่ย
ชื่อชื่อเหงียนอะไรนะ เหงียนเหงียนจัง <laughs> เนี่ย
แพ้แพ้เต้นนะ
ได้เลย
เต้นเพลงอะไร
แต่ถ้าพี่นุแพ้ผมพี่นุต้องซื้อหมี่ผม
ได้
ยี่สิบห่อ
ได้
ยี่สิบห่อ
ห่อเท่าไหร่สิบบาทเหรอ
โอ้โหมันไม่ใช่โรคระบาดนะคุณนุ
ห่อ
มันเป็นห่อห่อละสามสิบห้าบาทคุณนุสามห่อร้อย
เออสามห่อร้อย
สามห่อร้อย
โอเคนะพี่นุแพ้ผมพี่นุต้องจัดของผมนะ
โอ โอเค
โอเคเอาพี่น้องเร็วๆช่วยกันพี่น้องอย่าให้ฉันนาแพ้พี่นุนะเพราะว่า
แล้วพี่นุ๊กไม่เคยแพ้ใคร
พี่ฮะ
พี่นุ๊กไม่เคยแพ้ใคร
นุไม่เคยแพ้ใคร
ตายแล้วพี่นุไม่เคยแพ้ใครจะแพ้อ้าว
เอาแล้วอย่าพูดอย่างนั้น
ปู่ซิริงานนี่แหละกับหมออะไรนะพลอยศึกษา
ทุกคน
หมอ
หน่อย
อาจารย์ตื่นทำ
หมอ
ผมเคยบอกเอฟซีแฟนคลับทุกคนนะ
เอออาจารย์ตื่นทำ
ไม่ใช่ตื่นทำอันนี้ตื่นยัง
ว่าผม พีเคใครผมห้ามแพ้เพราะว่าผมจะรักษาสกอร์ตรงนี้ให้เยอะที่สุด
เออมึงก็พูดไปเนาะ
มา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 
พี่น้องทุกคนไปช่วยป้อแป้เลยพี่น้อง
ยี่สิบหกดอกยี่สิบหกดอกเร็วเร็วเร็วยี่สิบหกดอกยี่สิบหกดอก
มาช่วยกันช่วยกันช่วยน้องนุน้องนุมาพีเคกัน
ผมจะต้องอ่าพีเคชนะพี่นุเพราะว่าเราจะได้ขายขวหมี่กันธนัทธนัท
พี่ครับอยากให้แพ้นะ อยากรักษาสกอร์ตรงนี้ได้สักร้อยหนึ่ง
ขอปาวานหน่อยเร็ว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 ใครอยู่เร็วเร็วเสียเอาแล้ว
หมอสิริยืนรำเลยค่ะเขาบอก
อ้าวสิริยืนลำ
คนไม่ชอบทำใจก็ไม่เล่น
ตะกะต้อยตำกะเตงจันตะมาตายตำนำเกิงเตยจึงตะมาตาตะมาโตตะมาจูจูจาดตะมาจื้อตะมานายตะกะเนอกืดยืดอือ
อะไร
ตาป้อจะขายมีได้ยี่สิบห่อใจใจเร็วๆพี่น้องช่วยกันล้อเร็วๆยี่สิบหกยี่สิบหกโอ้โหเขานิ่ง
อือ
ยายแพ้นะ
เกินหัวหน้า
มามาช่วยกันป้อแป้หน่อยแล้วมาช่วยป้อแป้อยากให้ยายเห็นป้อแป้กลัวมีก็พี่น้องก็เข้ามา
หัวหน้านิ่งไปหัวหน้า
ผมจะรักษาสกอร์ตรงนี้ให้ถึงหนึ่งร้อยครั้งห้ามแพ้
โอ้โหดูเขาที่น่ะ
อุ้ย ไว้ครับ
ตอนนี้หกครั้งแล้ว
มาเยอะมาเยอะ
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะพี่น้องนะน้องนี่น้องนุนี่น้องนุบอกเขาไม่เคยแพ้ใครนะเออเ
นี่นี่
ชนะเพื่อนปทุมราชมาเมื่อกี้
ขาบอก
จริงดิ
ห้ามแพ้นะขอร้อง
ไอ้ชนะปทุมราชมาไอ้ป้อมึงก็ชนะปทุมอะไรมานะปทุม
ปทุมธานี
โอ้โหใหญ่กว่าปทุมราชอีกพี่น้องปทุมธานีพี่โอ้ยแม่เป้ง
มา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 พี่น้องขอปลาวานหน่อยจะได้ชนะโอ้โห
แต่ถ้าผมชนะผมชนะพี่ป้อพี่ป้อต้องให้ผมกินฟรีหนึ่งห่อนะ
ยอม ได้เลยพี่นุได้เลยพี่นุเอาไปเถอะ เอาไปเลย
โอ้ทำไมล่ะป้อ
ไม่ต้องเล่นแล้วเอาไปเถอะไป
ทำไมป้อพูดอย่างนั้นล่ะ
ก็ดูไปไหลอย่างกับนักบอลอบตกับพรีเมียร์ลีก
บ้านนี้สูสีจะตายแค่สามพันกับห้าร้อย
โอ้โห
เอออีกนิดเดียวมึงก็แย่หกร้อยแหละป้อมึงเป็นคนอย่างนี้มึงท้อแท้ได้ยังไงสวัสดีจ้านะแหโอ้หวัดดีครับ
ป้าป้าพี่นุ
ขอร้องนะอย่าให้แพ้เพราะว่าจะรักษาไว้นี่หกครั้งแล้ว
มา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 พี่นุจะต้องซื้อเราเด้อพี่น้องตั้งยี่สิบห่อนะพี่น้อง
น้องนุ๊กเป็นแชมป์ไม่ยากนะแต่รักษาแชมป์ยากนะ
ใช่
ยากกว่ายากกว่า
โอ้ยากกว่าด้วยยากกว่าด้วยน้องนุ๊กบอกยากกว่า
มา มา ด้วยบารมีของปู่สิริจะดลบันดาลให้คนดูนะทั้งหลายนะอ่าจงเข้ามาช่วยตะป้อนะจะได้ขายสนใจมีค่ะโอเคน่ารักมากนี่
คุณปานี
ขอ
มีเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวพีเคก่อน
นะและได้กินฟรีจากกระป้อหนึ่งห่อ
พีเคก่อนเดี๋ยวขายของสงสัยจะเสียหมี่ฟรีแหละ
ตอนนี้สูสีมากเด้อปอแปรหกร้อยกว่าน้องนุ๊กแค่สี่พันกว่าเองครับ
ช่วยขอใจให้ตะป้อ โอ้
ปอนิดเดียวมึงชนะแล้ว เออจริงๆนะ
ขอกินฟรีหนึ่งห่อจบ
เดี๋ยวไปตามพญานาคมาก่อน
โอ้โห
ทุกคนช่วยกันนะรักษาสกอร์และให้ผมได้กินฟรีจากกระ
เดี๋ยวไปสู่พระเอกเขาเนี่ย
นั่นปันคุณปานีบอกจะไปสู่พระเอกเขาเนี่ย
ป้อหนึ่งห่อ
หมี่อร่อยมากฉันจะบอกหมี่อร่อยมากเนี่ย
เอาอีกแล้วเริ่มแล้ว
อ่ะจัดไปคุณแหวันนี้ฉันใส่ถั่วงอกใส่หมูด้วยนะ
ผัดไทยเหรอ
เป็นผัดหมี่ฮะผัดหมี่โคราชของแบบคนโคราชเขารู้จักกันอาจารย์
บอกเขาฝาน
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูหูหมู
เออ
ฮะ
หูหมีดูสูสีหูหมีหูหมูอุ้ยขอบคุณครับ
นั่น
เออ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาหมีหมีหมีถูหูถูหู
ตะป้ออะไรเนี่ยใส่อะไรคือตะป้อมาโตมาคือจบเลยตะฉันงงมีโคราชอร่อย
สั่งหมีโคราชทางไหนคะ
อ่า
สั่งหมีโคราชทางไหน
ได้ได้เดี๋ยวฉันพีเคกับพี่นุก่อนเร็วๆรีบแพ้
คุณปานีบอกยอมเขาไปเถอะ
รีบแพ้
เขาจะ อะไรก็ได้ เขาอยากได้อะไรเขาไปเถอะยอมแพ้ไปเถอะดูพี่น้องบอกดูตัวอีแม่เป้งเอ้ยดูตัว อยากได้อะไรน้องนุ๊ก
อ่าชนะแล้วนะ ชนะแล้วนะเอาเอามาหนึ่งห่อนะครับตาป้อ
โอเค ได้เลยพี่นุบ๊ายบายนะ
ได้คร
โอัเคเก่งคร
บ
บายบายน้องัโน้ตบายบาย
บพี่นุ
จุ๊บจุ๊บ เฮ้ยทุกคนผมรู้แล้วเราทำ challenge ตัวเองกันไหมเราไปชนะ คนอื่นให้ถึงแบบร้อยครั้งมาเลยตอนนี้ได้เจ็ดครั้งแล้ว เราเราได้เจ็ดครั้งแล้ว เรา ชนะ